สบายดีพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาแกงผักกาดกินนำกัน ผักกาดอ่อนนี่ เห็นบ่นี่ ผักกาดอ่อน ล้างเรียบร้อยละ เห็นบ่นี่ น่าแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้แกงใส่หม้อกระทะ นี่ ฟดละ จักหน้อยก่อน จักหน้อยเราจั่งสิเอาผักใส่ อันนี้ผักกาดอ่อนนี่เนี่ยน่าแซ่บขนาด แล้วก็สิตำหมากถั่วบัดนี้นะ นี่หมากถั่วนะกับหมากแตง สิตำแต่หมากถั่วนี่ก็พอแล้วนี่ หมากถั่วใส่โอนเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย น่าแซ่บบ่นี่ หมากเผ็ดใส่ก่อน ตำใส่มะกอกพร้อม หมากเผ็ดอะ ย้านบ่พอ เผ็ดนี่ใส่ใหม่ ล้างน้ำก่อน หมากเผ็ดกินต้องล้างน้ำ ล้างน้ำให้สะอาด หมากเผ็ดอะ เห็นบ่นี่ ตำหมากเผ็ด ตำหมากถั่ว ถั่วใส่โอนเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิตำหมากแตง เอาหมากแตงมาแช่น้ำไว้แล้ว เห็นหมากถั่ว ก็เลยตำหมากถั่ว กินสวย แกงผักกาดอ่อน ตำหมากถั่ว มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ตำหมากถั่วใส่โอนพี่น้อง เก็บจากสวนมาใหม่ๆ ถั่วใส่โอนเด้อนี่เด้อ ปลูกเอาเอง เก็บมาแล้วมาตำพร้อม แซ่บ สดๆ ดี เห็นบ่นี่ มีปูดองพร้อม แล้วก็มีอันปลาแดก มะกอก มะนาว ปลาแดกไปสองโต น่าแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง ตำหมากถั่วอยู่สวน ถั่วใส่โอน เก็บมาใหม่ๆ น่าแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ ตำหมากถั่วกับหมากแตงใส่กัน แม่นบ่นี่ แซ่บๆ นัวๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แกงผัก แกงผักกาดอ่อน แซ่บๆ ซิมก่อน แซ่บแล้ว บ่หาปรุง บ่นี่แซ่บ น่าแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย ตำหมากถั่วกับแกงผัก ผักกาดอ่อน แซ่บๆ นัวๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ